นายชาครินทร์ อินอิ่มวรปราชญ์ นายอำเภอชนแดน พร้อมด้วยนายปราโมทย์ บุญเลิศล้ำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชนแดน และคณะครูพ่อค้าประชาชน ร่วมกันจัดโครงการอาชีวะอาสาตรวจรถก่อนใช้ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยพากันแต่งชุดไทยย้อนยุคตามกระแสชุดไทยฟีเวอร์ ให้บริการซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ตรวจสภาพความพร้อมของเครื่องยนต์ ปรับแต่งเครื่องยนต์ เปลี่ยนหลอดไฟสัญญาณ ตรวจน้ำมันเบรกและคลัตช์ ความดันลมยางให้กับประชาชนฟรีตั้งแต่ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 24 นาฬิกา ตลอดเทศกาลสงกรานต์ 7 วัน เพื่อเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุเนื่องจากความไม่พร้อมของเครื่องยนต์ให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ใช้รถใช้ถนน และเป็นการฝึกประสบการณ์จริงให้กับนักเรียนช่าง ได้เพิ่มทักษะความรู้ความสามารถ ก่อนที่จะจบการศึกษาให้มีคุณภาพตามที่ตลาดแรงงานมีความต้องการ นายปราโมทย์ บุญเลิศล้ำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชนแดนกล่าวว่า ได้ร่วมกับสำนักงานขนส่งอำเภอชนแดนจัดทำโครงการนี้ขึ้น โดยมีนักเรียนช่างยนต์ที่กำลังจะจบการศึกษาทั้งระดับ ปวช และ ปวส คอยให้บริการ ถือเป็นการฝึกประสบการณ์จริงก่อนออกสู่ตลาดแรงงาน และเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุจากความบกพร่องของตัวรถ และอุปกรณ์ส่วนควบรถ ช่วยลดความเมื่อยล้าจากการขับรถในระยะทางที่ไกล โดยมีบริการน้ำดื่มกาแฟร้อนคอยให้บริการ ซึ่งหากมีรถนักท่องเที่ยวเสียระหว่างทาง สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 056-761-552 วิทยาลัยการอาชีพชนแดน หากรถท่านเสียเพียงโทรมาเราจะซ่อมให้เอง